ทั่วโลกาเริงรื่นหันษา ถวายพรชัยทั่วหน้า จอมราชาแห่งฟ้าฟ้าเสด็จมาในโลกา ข้าพเจ้าก้มเกล้ากราบไหว้ พระผู้ไถ่ชาวโลกลา พระบุตราทรงเกิดมานำวิญญาพ้นภัยผ่าน ฮาเลลูยา ฮาเล ลูยา สาธุการแด่ องค์พระ กุมาร
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องเรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปได้ร่วมกันประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์อย่างสมควรข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาป ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์นักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเป็นแสงสว่างส่องโลกโปรดให้บรรดาประชาชาติได้ชื่นชมยินดีมีสันติภาพถาวรและโปรดฉายแสงรุ่งโรจน์ลงในจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลายดังที่พระองค์ทรงสาดส่องจิตใจของบรรดาบรรพบุรุษด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนบุญยอนอัครสาวกฉบับที่หนึ่ง ลูกที่รักทั้งหลายใครเล่าชนะโลกได้ถ้ามิใช่ผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้เสด็จมาโดยน้ำและโดยพระโลหิต พระองค์คือพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์มิได้เสด็จมาโดยน้ำเพียงอย่างเดียว แต่เสด็จมาโดยน้ำและโดยพระโลหิต และพระจิตเจ้าทรงเป็นพยานถึงเรื่องนี้ เพราะพระจิตเจ้าทรงเป็นความจริง พยานมีสามอย่างคือพระจิตเจ้าน้ำและพระโลหิต และพยานทั้งสามอย่างก็ตรงกัน ถ้าเรายอมรับการเป็นพยานของมนุษย์ การเป็นพยานของพระเจ้านั้นย่อมยิ่งใหญ่กว่า คือการเป็นพยานที่พระเจ้าทรงให้เกี่ยวกับพระบุตรของพระองค์ ผู้ใดเชื่อในพระบุตรของพระเจ้า ย่อมมีการเป็นพยานอยู่ในตัวเขาแล้ว แต่ผู้ที่ไม่เชื่อย่อมทำให้พระเจ้าเป็นผู้ตรัสคำเท็จ เพราะเขาไม่เชื่อการเป็นพยานซึ่งพระเจ้าประทานให้ เกี่ยวกับพระบุตรของพระองค์การเป็นพยานนี้คือพระเจ้าประทานชีวิตนิรันดรแก่เรา และชีวิตนี้อยู่ในพระบุตรของพระองค์ ผู้ใดมีพระบุตรย่อมมีชีวิต และผู้ใดไม่มีพระบุตรของพระเจ้าย่อมไม่มีชีวิต ข้าพเจ้าเขียนเรื่องนี้ถึงท่านทั้งหลาย ซึ่งเชื่อในพระนามของพระบุตรของพระเจ้า เพื่อท่านจะได้รู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า พระราชาทั้งหลายจะกราบลงไหว้พระองค์ บรรดาประชาชาติจะปรนนิบัติพระองค์
เยรูซาเล็มเอ๋ยจงถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด ซิโยนเอ๋ยจงสรรเสริญพระเจ้าของท่านเถิด เพราะพระองค์ทรงเสริมกำลังแก่ด่านประตูเมืองของท่าน ทรงอวยพรบรรดาบุตรของท่านที่อยู่ภายใน เชิญรับ
พระราชาทั้งหลายจะกราบลงไหว้พระองค์ บรรดาประชาชาติจะปรนนิบัติพระองค์
ทรงบันดาลให้เขตแดนของท่านอยู่ในสันติ ประทานข้าวสาลีอย่างดีเยี่ยมเลี้ยงท่านจนอิ่ม พระองค์ทรงส่งพระบัญชาของพระองค์ไปทั่วแผ่นดิน พระวาจาวิ่งไปอย่างรวดเร็ว เชิญรับ
พระราชาทั้งหลายจะกราบลงไหว้พระองค์ บรรดาประชาชาติจะปรนนิบัติพระองค์
พระองค์ประกาศพระวาจาแก่ยาโคบ ประทานข้อกำหนดและกฎเกณฑ์แก่อิสราเอล พระองค์มิได้ทรงทำดังนี้แก่ชนชาติอื่นใด ไม่ทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่เขาเลย เชิญรับ
พระราชาทั้งหลายจะกราบลงไหว้พระองค์ บรรดาประชาชาติจะปรนนิบัติพระองค์
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
ท้องฟ้าเปิดออกเสียงของพระบิดาดังออกมาว่าผู้นี้คือบุตรสุดที่รักของเราจงฟังท่านเถิด
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นท่านยอห์นประกาศว่ามีอีกผู้หนึ่งกำลังมาภายหลังข้าพเจ้าทรงอำนาจยิ่งกว่าข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่สมควรแม้แต่จะก้มลงแก้สายรัดรองเท้าของเขาข้าพเจ้าใช้น้ำทำพิธีล้างให้ท่านทั้งหลายแต่เขาจะทำพิธีล้างให้ท่านเดชะพระจิตเจ้าต่อมาพระเยซูเจ้าเสด็จจากเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลีและทรงรับพิธีล้างจากยอห์นในแม่น้ำจอร์แดนทันทีที่พระองค์เสด็จขึ้นจากน้ำก็ทรงเห็นท้องฟ้าถูกแหวกออกพระจิตเจ้าเสด็จลงมาเหนือพระองค์ดุจนกพิราบและมีเสียงมาจากฟากฟ้าว่าท่านเป็นบุตรที่รักของเราเป็นที่โปรดปรานของเรา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
มีหนังสือภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Pope Francis God is Young ก็คือเขาไปสัมภาษณ์พระสันตะปาฟรังซิส ในประเด็นเรื่องของเยาวชน แล้วก็เท่าที่พ่ออ่านยังไม่จบนะครับก็เป็นเรื่องของทัศนคติแล้วก็ประสบการณ์ใน ช่วงวัยหนุ่มของพระสันตะปามุมมองต่างๆมีคำถามที่น่าสนใจเยอะทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความฝันในวัยเด็กกระแสเรียกอนาคตนู่นนี่นั่นมีคำถามหนึ่งครับที่ผู้สัมภาษณ์ถามพระสันตะปาว่าแล้วตอนที่ท่านตัดสินใจกระแสเรียกเนี่ยประมาณอายุ17แล้วก็ เขาก็ถามว่าแล้วมันขัดแย้งกับความตั้งใจอื่นไหมแล้วก็รู้สึกว่าพระเป็นเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าทำให้สิ่งที่เป็นความตั้งใจของเราเนี่ยมันล้มเหลวหรือมันต้องเปลี่ยนแปลงหรือมีทัศนคติยังไงกับพระเจ้าตรงนี้นะครับ พระสันตะปาก็ตอบทำนองว่า จริงๆแล้วไม่ใช่พระเป็นเจ้าหรอกที่ทำให้มีความขัดแย้งมีความไม่ลงตัวเป็นตัวเขาเองต่างหากที่ไม่ได้พยายามเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นน้ำพระทัยของพระทัศนคติแบบนี้พ่อเชื่อว่าเมื่อค่อยๆถูกปลูกฝังและเติบโตเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่โทษพระ เราก็จะกลายเป็นคนที่มองความเชื่อมองพระเบญเจ้าเป็นผู้ที่มีพระทัยดีปรารถนาดีต่อเราเหมือนกับที่วันนี้เราได้ฟังเรื่องราวของ พระเยซูเจ้าที่รับพิธีล้างในแม่น้ำจอร์แดนกับจอห์นแล้วก็จอห์นก็ได้พูดถึงพระเยซูเจ้าอยู่ก่อนแล้วและที่สุดเมื่อพระองค์ทรงรับพิธีล้างก็มีจากเสียงมาจากฟ้าสวรรค์ว่าท่านเป็นบุตรที่รักของเราเป็นที่โปรดปรานของเราคำนี้ ตามคำสอนก็คือคำของพระบิดาเจ้าที่พูดถึงพระเยซูเจ้าแต่คำนี้ก็น่าจะสะท้อนไปยังเราแต่ละคนที่เป็นบุตรของพระเบญเจ้าด้วยเราเป็นบุตรที่รักเราเป็นที่โปรดปรานเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดกับเราก็เป็นน้ำพระทัยของพระเป็นความบรรเทาใจเป็นสิ่งที่เมื่อเรามองให้เห็นเราก็จะพบว่าไม่ใช่ความทุกข์อุปสรรคแต่กลับกลายเป็นปัจจัยเพราะว่าที่สุดแล้วพระเป็นเจ้าก็เฝ้ามองที่สุดแล้วพระเป็นเจ้าก็ทรงช่วยเหลือที่สุดแล้วโดยอาศัยความเชื่อของเราทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังย้อนกลับมาที่คำว่าเราเป็นบุตรสุดที่รักเราเป็นบุตรที่รักความเชื่อแบบนี้ต้องฝังเข้าไปในตัวของเราให้หนักแน่นเพราะไม่ฉะนั้นเมื่อเราโดนคำถามแบบพระสปาเราก็อาจจะรู้สึกว่าพระเป็นเจ้านี่คงไม่รักเรา เวลาที่ถูกสมมติบางทีเรามีเรื่องโยกย้ายเรื่องตำแหน่งหน้าที่เรื่องความเข้าอกเข้าใจเรื่องประสบการณ์ที่เจอเรื่องทำดีไม่ได้ดีมากมายที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของทุกคนที่ย่อมเป็นได้แต่เมื่อเราหนักแน่นและฝังชิปความเชื่อไว้แบบนี้เราเป็นบุตรสุดที่รักก็ไม่ต้องกลัวอะไรก็พบว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่สุดแล้วปลายทางเมื่อเราเข้าใจอย่างถ่องแท้ก็จะเป็นพระพรก็จะเป็นความรักของพระที่โอบอุ้มเราเสมอขอพระเป็นเจ้าอวยพรเราเหมือนกับที่วันนั้นที่พระเยซูเจ้าอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำจอร์แดนในความเป็นมนุษย์ของพระองค์คงมีความหวั่นไหวอยู่บ้างแต่ในความเป็นพระของพระองค์ก็บอกให้พระองค์เดินหน้าและเสียงสะท้อนนั้นก็เป็นความมั่นใจที่พระองค์จะเดินหน้าต่อไปในการทำภารกิจของพระบิดาเจ้า ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ประทานสันติภาพและความจงรักภักดีแท้จริงโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายนำบรรณาการนี้มาถวายเป็นการแสดงคารวะต่อพระเดชานุภาพของพระองค์อย่างสมพระเกียรติและมีส่วนร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างซื่อสัตย์ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหนเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นเดชะพระบารมีพระคริสต์เจ้าการที่พระองค์ท่านทรงบังเกิดในวันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ทำให้มนุษย์หลุดพ้นสภาพการเป็นทาสขณะที่พระวจนะก็ทรงรับสภาพมนุษย์ผู้อ่อนแอก็ทรงบันดาลให้มนุษย์ผู้รู้ตายได้รับศักดิ์ศรีสูงส่งซึ่งจะได้ดำรงชีวิตสถิตสถาพรร่วมกับพระองค์ด้วยดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลายก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงเลยซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์ พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดที่แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิดในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้าและบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านวิญญาราศีนิโคลาสบุญราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์และพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้า ทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก โปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสต์เจ้า ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์โปรดให้ประชากรของพระองค์ได้รับความช่วยเหลือนานาประการแล้วขอให้เขาได้รับพระเมตตาของพระองค์เป็นเครื่องบำบัดรักษาทั้งในปัจจุบันและในอนาคตเพื่อเขาจะได้รับความบรรเทาจากสิ่งอนิจจังในโลกนี้ตามความจำเป็นและมุ่งหน้าไปหาสมบัตินิรันดรด้วยความมั่นใจยิ่งขึ้นด้วยเถิดดังนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีมิสซาจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า370ข้อ3จงต้อนรับกษัตริย์ทรงธรรมพระผู้นำชีวิตผ่องใส ทรงเกิดมาเพื่อช่วยปลุกใจ ให้มนุษย์ประสบความดี พระเจ้านั้นคือความชอบธรรมพระทรงนำสันติเปรมปรีทรงเกิดมาให้โลก